สานใจสู่สันติ มาร่วมสานใจสู่สันติ
สถานการณ์ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่ปี 2547 กระทั่งปัจจุบันได้สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน สูญเสียโอกาสในการดำรงชีวิตและการพัฒนาในทุกรูปแบบ ส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อวิถีชีวิตเศรษฐกิจและสังคมอย่างกว้างขวางซึ่งความสูญเสียดังกล่าวล้วนเกิดจากการกระทำอย่างโหดเหี้ยมของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงซึ่งมีความสุดโต่งทั้งแนวความคิดและการกระทำอย่างไร้มนุษยธรรมรวมทั้งได้ทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ต้องสังเวยชีวิตและบาดเจ็บทุกพลภาพกว่า 10,000 ชีวิตซึ่งพวกเขาเหล่านี้ล้วนแต่มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตและลมหายใจณดินแดนปลายด้ามขวานทองของไทยแห่งนี้
ใจสู่สันติ
ความพยายามในการหยิบยกเงื่อนไขเรื่องประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์และอัตลักษณ์มาบิดเบือนและแอบอ้างว่าเป็นดินแดนดารุนฮารบีแต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงการหลอกลวงให้ประชาชนต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มคนที่ต้องการอำนาจแต่ขาดอุดมการณ์เพื่อประชาชนอย่างแท้จริงเพราะสิ่งที่ผู้ก่อเหตุรุนแรงพยายามดำเนินการมาตลอดห้วงเวลาที่ผ่านมาคือการข่มขู่ขู่เข็นคุกคามและทำร้ายพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ให้ตกอยู่ในความหวาดกลัวและยอมจำนนพร้อมทั้งได้สร้างสถานการณ์ความขัดแย้งให้เกิดความหวาดระแวงต่อกันของพี่น้องชาวไทยที่ต่างกันเพียงแค่ความเชื่อทางศาสนาทำให้สังคมพหุวัฒนธรรมอันงดงามแห่งนี้เกิดมลทินและรอยร้าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเป็นหน่วยงานหลักในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามกรอบยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงเพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยการน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นยุทธศาสตร์หลักในการแก้ไขปัญหาโดยใช้นโยบายสานใจสู่สันติตามแนวทางการเมืองนำการทหารมาใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานและจากการทุ่มเทการปฏิบัติงานเพื่อนำสันติสุขกลับคืนสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดห้วงเวลาที่ผ่านมาทำให้สถานการณ์ในพื้นที่มีความคืบหน้าและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับทั้งนี้มีปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จคือการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพทั้งในเรื่องการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและการจัดการกับปัญหาภัยแทรกซ้อนทำให้สภาพแวดล้อมมีความปลอดภัยประชาชนมีความเชื่อมั่นศรัทธาในอำนาจรัฐและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติมากขึ้น
สันติสุขคือ
การพัฒนาคุณภาพชีวิตและโครงสร้างพื้นฐานทำให้ประชาชนมีปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตที่ดีขึ้นและช่องว่างทางสังคมลดน้อยลง การอำนวยความยุติธรรมด้วยการบังคับใช้กฎหมายที่เป็นธรรมมุ่งเน้นการสร้างความเป็นธรรมในความรู้สึกทั้งการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการบังคับใช้กฎหมายรวมทั้งการอำนวยความสะดวกในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมมากขึ้นโดยได้มุ่งเน้นในเรื่องการเสริมสร้างความเข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนกลุ่มเสี่ยงและผู้ที่มีความเห็นต่างจากรัฐให้เข้าใจในนโยบายและความจริงใจของภาครัฐในการแก้ไขปัญหาทำให้สามารถขจัดเงื่อนไขที่ถูกบิดเบือนและนำมาใช้เป็นพลังในการต่อสู้ควบคู่ไปกับการให้การเคารพในหลักสิทธิมนุษยชนและไม่ย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเคร่งครัดทำให้ไม่มีกรณีร้องเรียนจากการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยเจ้าหน้าที่รัฐและไม่มีประเด็นสำคัญที่จะถูกยกระดับเข้าสู่เวทีสากลนอกจากนี้ยังได้ขับเคลื่อนกระบวนการสร้างสันติภาพด้วยการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เกื้อกูลต่อการแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งอย่างสันติวิธีเพื่อเปิดพื้นที่ให้บุคคลที่มีความเห็นต่างจากรัฐได้เข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาด้วยการยุติการใช้ความรุนแรงรวมทั้งการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเดินทางกลับมาใช้ชีวิตในสังคมและครอบครัวอย่างปกติสุข
หนทางแห่งความสามัคคีต้องร่วมสานใจ
ผลจากการดำเนินการตามนโยบายและยุทธศาสตร์สามารถเสริมสร้างความเข้าใจกับกลุ่มบุคคลที่มีความเห็นต่างเข้าร่วมประกาศจุดยืนเพื่อต่อสู้ในเชิงสันติซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ดีต่อกลุ่มอื่นๆที่มีอุดมการณ์เพื่อประชาชนได้ปรับเปลี่ยนแนวคิดในการแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งโดยยุติการใช้ความรุนแรงในการต่อสู้ซึ่งสิ่งสำคัญของการแก้ปัญหาคือการให้เกียรติการทำความเข้าใจและการเปิดพื้นที่มาพูดคุยกันเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความเห็นต่างมีช่องทางร่วมแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะพวกเขามิใช่อาชญากรโดยสันดานแต่อาชญากรรมที่เกิดขึ้นมาจากอุดมการณ์ในการต่อสู้ที่ถูกปลูกฝังผิดๆมาอย่างยาวนานดังนั้นการเปิดพื้นที่ประชาธิปไตยจะสามารถแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งอย่างสันติวิธีที่จะนำไปสู่ความสงบสุขได้อย่างแท้จริงจึงเห็นได้ว่าการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีอุดมการณ์ต่างจากรัฐให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังจะนำไปสู่พื้นฐานสำคัญในการอยู่ร่วมกันภายใต้มิติของความหลากหลายในรูปแบบของสังคมพหุวัฒนธรรมภายใต้หลักพื้นฐานทางความคิดที่สำคัญคือการยอมรับความเห็นต่างที่ไม่ใช้ความรุนแรงนี่คือหัวใจสำคัญที่เป็นแก่นแท้ของนโยบายสานใจสู่สันติ
สันติสุข
ทั้งนี้เพื่อให้สามารถบรรลุผลและตอบสนองต่อแนวทางการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อนำพาวิถีชีวิตของประชาชนสู่ความเป็นปกติเกิดความปลองดองสมานฉันท์นำพาสันติสุขคืนสู่พื้นที่ภาคใต้ให้กลับกลายเป็นขวานทองด้ามเพชรที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง
การปฏิบัติหรือว่าการคิด ของเราการกระทำของเราทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นมันไม่ได้ย้อนให้มันไม่ได้ ชัดเจนว่าประชาชนที่เนี่ย ชาวมาลายูที่เนี่ยได้ผลประโยชน์ เพราะทำให้ชาวมาลายูที่เนี่ย ลำบากขึ้นมันยิ่งเลวร้ายกว่าที่เราคาดไว้ว่ามันต้องเป็นแบบเนี้ยพออันที่จริงมันเป็นพอเราทำไปแล้วมันไม่ใช่ที่เราวางไว้ จุดประสงค์นั้นเราก็คือ ทางนั้นเราต้องเลิก เราต้องหาทาง อื่นแก้ไขหาทางอื่น โดยไม่ใช้ความรุนแรง เพราะชัดเจนความรุนแรงมันไม่เกิดประโยชน์ทั้งตัวเราเองและคนรอบข้าง
ผลสัมฤทธิ์จากการดำเนินการที่ผ่านมาได้รับการตอบรับจากทุกภาคส่วนอย่างกว้างขวางทั้งผู้ที่เคยมีความเห็นต่างจากรัฐที่ได้ออกมาพูดคุยเพื่อร่วมแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งมากขึ้นในขณะที่กระแสปฏิเสธความรุนแรงและประณามการใช้ความรุนแรงของทุกภาคส่วนรวมทั้งองค์กรระหว่างประเทศมีมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่ว่าการกระทำของผู้ก่อเหตุรุนแรงไม่เป็นไปตามบทบัญญัติศาสนาเพราะการฆ่าผู้บริสุทธิ์หนึ่งคนเท่ากับเป็นการฆ่ามวลมนุษย์ทั้งโลก
ถ้าไปถามทุกศาสนิกทุกศาสนาก็ต้องต่อต้านในการใช้ความรุนแรง อันนี้ก็ การกระทำอย่างนี้มันจะกระทบในหลายๆเรื่อง ในด้านจิตใจในด้านอะไรอันนี้ เพราะโดยเฉพาะในความสุดโต่งเนี่ยในศาสนาอิสลาม ก็ห้ามแล้วนะผมว่าถ้าเอาหลักสากลแล้วก็ ทุกคนก็ขัดแย้งแล้วก็เรื่องนี้ก็ไม่สนับสนุนใน ความรุนแรงทุกมิติทุกรูปแบบเลยนะครับผมครับ
มันไม่ได้อะไรเลยมีแต่สูญเสียอย่างเดียวค่ะและมีความเสียใจแต่ละบุคคลที่เสียชีวิตไปบางทีเขามีครอบครัวเขามีลูกที่เล็กต้องเลี้ยงอะไรนี่เขาจะอยู่ยังไงคะ เนี่ยขอร้องเลยค่ะไม่ใช่ครอบครัวคุณคุณไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไงค่ะนะขอร้องเถอะนะคะ
ผู้ก่อการร้ายที่ทำให้พี่น้องของเราซึ่งเป็นมุสลิมหรือแม้แต่เป็นไทยพุทธว่ามุสลิมเราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน ถ้าเราอยู่ ในอดีตภาคใต้ของเราอยู่กันอย่างพี่น้องค่ะแต่ณตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าพวกคุณพวกท่าน ที่เบี่ยงเบนศาสนาซึ่งมันไม่เป็นความจริงอย่างที่คุณเข้าใจแต่ก็ทำร้ายพี่น้องของเรากันเอง ซึ่งเป็นคนไทยด้วยกันค่ะ
ขอให้เขาที่ก่อการร้าย เลิกการกระทำที่ร้ายๆแบบนี้ด้วยค่ะ
คุณยืนอยู่ตรงนี้
อย่างไรก็ตามสิ่งที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้ตระหนักมาโดยตลอดคือการมุ่งเน้นให้เจ้าหน้าที่รัฐจะต้องปฏิบัติอยู่ภายใต้กฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชนเป็นสำคัญจึงจำเป็นจะต้องปฏิบัติด้วยความรอบคอบไม่ให้ผิดกฎหมายและต้องเคารพต่อหลักสิทธิมนุษยชนของทุกฝ่ายไม่เว้นแม้กระทั่งผู้ก่อเหตุรุนแรงเพราะถูกปลูกฝังอบรมให้มีความเข้าใจตรงกันว่าผู้ที่ก่อเหตุรุนแรงก็มีสิทธิเสรีภาพในการมีชีวิตอยู่ต่อไปและมีสิทธิเสรีภาพในการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมเช่นเดียวกันกับประชาชนทั่วไปเพียงแต่แนวทางในการต่อสู้นั้นจะต้องไม่ลิดรอนสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นด้วยเช่นกันดังนั้นแนวทางการต่อสู้จะต้องเป็นไปด้วยสันติวิธีไม่ทำร้ายหรือทำลายชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลอื่นด้วยการบังคับใช้กฎหมายที่เป็นธรรมเคารพในหลักสิทธิมนุษยชนมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้มาโดยลำดับผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานดังกล่าวนี้สามารถสร้างความเข้าใจให้แก่พี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีแต่สำหรับผู้ก่อเหตุรุนแรงซึ่งยังไม่ยอมรับความปรารถนาดีที่ภาครัฐหยิบยื่นให้ภาครัฐเองก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะสร้างความเข้าใจกันต่อไปการเกิดเหตุร้ายตลอด 9 ปีเต็มที่ผ่านมาทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ประจักษ์แล้วว่าไม่เป็นผลดีกับทุกฝ่ายก่อให้เกิดความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงแก่ประเทศชาติประชาชนในพื้นที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่ปกติสุขขาดโอกาสในการพัฒนาทั้งด้านการศึกษาด้านการประกอบอาชีพด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมอย่างที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบันท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากเหล่านี้นอกจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐซึ่งจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังแล้วก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป คงถึงเวลาแล้วที่พี่น้องประชาชนทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและกล้าที่จะปฏิเสธการก่อเหตุรุนแรงในทุกโอกาสอย่างเปิดเผยเพื่อกดดันให้ผู้ก่อเหตุวางอาวุธยุติการก่อเหตุรุนแรงหันมาต่อสู้กับภาครัฐด้วยสันติวิธีภาครัฐเองเปิดโอกาสให้ผู้ก่อเหตุรุนแรงทุกคนออกมาพูดคุยเพื่อหาทางยุติปัญหาซึ่งมีผู้ที่มีส่วนร่วมในการก่อเหตุรุนแรงส่วนหนึ่งได้ใช้โอกาสนี้แล้วส่วนผู้ที่พยายามต่อสู้ด้วยวิธีการที่รุนแรงต่อไปขอตั้งคำถามว่าการก่อเหตุรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายผิดหลักศาสนาไม่เคารพต่อชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลอื่นหรือไม่เป็นวิธีการสร้างความชอบธรรมให้แก่ตนเองได้หรือไม่ ถ้ายังกระทำการอยู่ต่อไปจะไม่มีโอกาสได้รับชัยชนะในการต่อสู้อีกเลยแต่ถ้าหันมาต่อสู้ด้วยสันติวิธีโอกาสแห่งชัยชนะย่อมเปิดกว้างสำหรับทุกคนอยากจะตั้งคำถามไปยังผู้ที่ยังคิดและก่อเหตุรุนแรงเป็นคำถามสุดท้ายว่าอยากได้อะไรทำไมไม่บอก
อยากได้อะไร ขอให้บอกมา อยากได้อะไร ให้บอกมา